คัก พ่อใหญ่เซ็น อ้ายบิระ หลับคาตำแตง เพื่อนไม่ทิ้งกันเพื่อนตาย
โอ้ย บักกัปปะVlogมาแล้วเด้อ หัวเขียวๆ มาเบิ่งวิถีอีสาน
มาแล้วแล้วพี่น้อง มื้อนี้บักกัปปะเอาของแซ่บมาฝาก ตำแตงรอบนี้สิเด็ดอีหลี <laughs> สับสับ ตำซ้ำโขกโขก ให้เข้าเนื้อเข้าหนัง แซ่บถึงทรวงเด้อพี่น้อง
คือสิแซ่บอีหลีพะนะ
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ฝีมือบักกัปปะนี่ล่ะ โอ้ แซ่บอีหลีล่ะบักกัปปะ รสชาตินี่สุดยอด กะพอได้อยู่ เกินคาด แซ่บ แซ่บหลายครับ อื้อหือ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่มันเข้ากันครับ เผ็ด
เผ็ดตายพี่น้องเอ้ย รวงตำแตงเนี่ยเด็กหน่อย มวยนะสิปะไปเบลงา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย บักกัปปะอิ่มคักเมาคัก แต่ก็ฮักทุกคนเด้อ <laughs> อ้ายบิระเจ้าก็เมาคือกัน มา มา เฮามาฮ้องเพลงบักกัปปะกับซุมหมู่ เพื่อนไม่ทิ้งกันต่อให้มีหยังเข้ามา เพื่อนไม่ทิ้งกันซุมเฮาบ่มีวันจาก เพื่อนไม่ทิ้งกันเพื่อนตาย เพื่อนตาย โอ้ย พี่น้อง แซ่บเมาคัก พ่อใหญ่เซ็น อ้ายบิระ หลับคาตำแตง กดติดตามให้บักกัป
ปะ